อยู่ชั้น2นะคะ คุณครูจะ มาที่โฮมโปรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณจะมาซื้อพัดลมนะคะเห็นไหมของโฮมโปรเขาก็จะมาตั้งของ ลดราคาอยู่นี่นะคะเห็นไหมโฮมโปรนะคะ นะคะ โฮมโปรครูจะมาชอบมาซื้อของโฮมโปรเทอร์มินอลค่ะ เขาขายของแล้วก็มีใบกำกับภาษีให้ด้วยนะคะ ใบกำกับภาษีให้ด้วย ตอนนี้ครูสั่งพัดลมนี่ค่ะท่านผู้ชม700 กว่าบาท2 เครื่องนะคะ นี่ก็มีต้นคริสต์มาส ครูสั่งพัดลม แบบนี้นะคะท่านผู้ชม720 กว่าบาท ซื้อพัดลมต้องมาซื้อหน้าหนาวเขาบอกมันจะถูกนะคะ แต่ครูเอาสีนี้ค่ะกำลังประกอบให้ครูประกอบไม่เป็น ครูเอา2 ตัวนะคะ กำลังประกอบนะคะ จ้ะไม่เป็นไรค่ะรอได้นี่ค่ะ มันยกขึ้นได้ แล้วครูก็จะซื้อนี่ค่ะ เครื่องปั่นอันนี้ค่ะเอาถูกไว้ก่อนนะคะเนี่ย ของโฮมโปรนะคะนี่ค่ะ เปิดเพลงเพราะ เพลงคริสต์มาส ของเยอะนะคะโฮมโปร เห็นไหมคะ ชอบมาซื้อของโฮมโปรเทอร์มินอลค่ะ นะคะคราวนี้ก็ได้พัดลมไป2 ตัวแล้วก็เครื่องปั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ของเยอะแยะค่ะ นะคะ โฮมโปรนะคะ นั่น เอาเครื่องนี้นะคะนี่เครื่องนี้มันสามารถ แยกกากผลไม้มันเป็นแก้วนะคะแยกไปแล้วก็มีเครื่อง ปั่นอยู่ข้างในนู้นนะคะเห็นไหมคะนะ เครื่องปั่นทั่วไปที่มาปั่นหมูปั่นอะไรได้แต่แล้วก็มีตัวสำรองแบบนี้ แล้วก็อันนี้มันปั่นผลไม้แยกกากได้เลยค่ะ 1,500 กว่าบาทนะคะครูซื้อไปแล้วค่ะ ตกลงเอาเครื่องนี้แหละค่ะ ไปบอกครูจะเอาช่องเธอโฮมโปรเนี่ยไปลง YouTube ช่องครูนัน007
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูทำ YouTube ช่องครูนัน07เลยมาบอกเจ้าหน้าที่ไว้ เพราะว่าอยู่โฮมโปรเนี่ยมาทุกวันซื้อของจากนี่แหละแล้วก็โฮมโปรลดหย่อนภาษีได้ด้วย ถูกด้วยที่เทอร์มินอล21โคราชเทอร์มินอล21โอเคจ้ะ